ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่คอมเมนต์กันมายังไม่ได้เป็นโอเคนะคะ วันนี้ก็ได้เข้ามา admit ที่โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรวจโดยอาจารย์ชันยุทธนะคะ อาจารย์เก่งมากจริงๆเป็นคุณหมอ อี เอ็น ที ที่แบบเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยต่อมน้ำลายอักเสบแน่ๆอ้าปากดูปุ๊บที่คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุก็คือฟันผุอันล่างทั้งหมดเลย ข้างนี้จะบวมกว่า แล้วก็ข้างนี้ก็คือจะบวมเหมือนกันแต่บวมน้อยกว่า ขั้นตอนการรักษาโดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือต้อง admit เพื่อที่จะให้ยาฆ่าเชื้อผ่านเส้นเลือดเนี่ยทุก แปด ชั่วโมง ก็เลยจำเป็นต้อง admit ที่โรงพยาบาล โดยที่จะดูการตอบสนองต่อยาฆ่าเชื้อตัวนี้ว่าถ้า สอง วันผ่านไปแล้วอาการดีขึ้นก็แสดงว่าร่างกายเราตอบสนองยาฆ่าเชื้อดี ไม่ต้องอยู่ต่อก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายตอบสนองไม่ดี แสดงว่าด้านในเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ผิดปกติมากกว่านี้ ก็อาจจะนำไปเข้าเครื่อง ซี ที สแกน แล้วก็เช็คว่าอาจจะมีนิ่ว มีหนอง มีอะไรต่างๆข้างในหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยทำการแก้ไขรักษาในขั้นตอนต่อไป อ่ะทั้งหมดทั้งปวงก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็ขอโทษที่อาจจะไม่ได้ตอบ ดี เอ็ม ครบทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเลย แล้วก็เดี๋ยวถ้าแย้หายแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่ดีก็มีเพื่อนอีกคนนึงก็เป็นโรคเดียวกันกับแย้ในวันเดียวกันเลย ประมาณนั้นก็ชวนเพื่อนมานอนด้วยกันแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะ